สังคมสนุกคิด
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่วิวอีกครั้งนะคะ กับรายการสังคมสนุกคิดค่ะ รายการที่พี่วิวจะนำเอาเกร็ดความรู้สนุกๆเกี่ยวกับสังคม วัฒนธรรม ประเพณี ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และอื่นๆอีกมากมายมาเล่าน้องๆฟังในทุกสัปดาห์นะคะ ซึ่งเรื่องราวของเราในสัปดาห์นี้โอ้โห เห็นมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าพี่วิวเนี่ยกำลังจัดช้อนจัดส้อมจัดตะเกียบอยู่น้องๆเคยอยากรู้กันไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงต้องใช้ช้อนใช้ส้อมใช้ตะเกียบใช้มีด แล้วเวลาที่เรากินอาหารเนี่ยทำไมบางอย่างเราถึงใช้ตะเกียบบางอย่างใช้มีดใช้ช้อนใช้ส้อม มันแตกต่างกันยังไง มีที่มาที่ไปยังไง แล้วคนสมัยก่อนเขาใช้แบบนี้หรือเปล่า วันนี้พี่วิวเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลย เราเชื่อกันว่ามนุษย์ยุคโบราณกลุ่มแรกๆเนี่ยนะคะ เวลาที่กินอาหารเนี่ยเขายังไม่ได้ใช้ช้อนใช้ส้อมหรอกค่ะ แต่ว่าเขาใช้มือจับอาหารเข้าปากเลยนะคะ เพราะว่ามือเนี่ยเป็นอวัยวะที่มนุษย์มีอยู่แล้ว แต่พอมนุษย์รู้จักการก่อกองไฟปรุงอาหารให้สุก ก็เลยต้องมีอุปกรณ์เอาไว้ตักอาหารค่ะ อ่าเพิ่งย่างปลามาเสร็จใหม่ๆ น่ากินจังเลย จกเลยดีกว่า อุ้ย ร้อน ร้อนจังเลย หิวแล้วอ่ะ เฮ้ยโวยวายเลยเราเสียงดังขนาดนั้นอ่ะ ก็ฉันนะเพิ่งย่างปลามาใหม่ๆ หิวไส้กิ่วแล้ว แต่พอจะเอามือจับมันก็ร้อนกินไม่ได้เลยเนี่ย โอ้อาหารร้อนแบบนี้ใครเขาใช้มือจับกันนี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้ว เอานี่ เอานี่ไป เปลือกหอย เฮ้ย เปลือกหอย เอามาทำอะไรอ่ะ ก็เอามาให้นายอะตักอาหารกินไง ลองใช้ดูสิ โห ได้จริงด้วยอะไม่ร้อนมือเลยกินได้แล้ว ใช่ สบายเลยสมัยเนี้ยใช้เปลือกหอยนะ หรือบางคนเนี่ยเขาก็ไปหาพวกใบไม้แข็งๆมาใช้ตักได้เหมือนกันเลย สุดยอดไปเลยที่มันนวัตกรรมชัดๆ นอกจากจะมีการใช้ใบไม้แล้วก็เปลือกหอยในการตักอาหารแล้วเนี่ยนะคะ ต่อมาก็มีการพัฒนาใช้กระดูกสัตว์ใช้พวกโลหะหรือว่าสิ่งอื่นๆเนี่ยในการนำมาทำเป็นทัพพีตักอาหารด้วยค่ะ จนกระทั่งในยุคสมัยกรีกเนี่ยนะคะ ทัพพีก็มีขนาดหดเล็กลงค่ะ จากเดิมเอาไว้ตักอาหารเยอะๆก็หดกลายเป็นช้อนเอาไว้ตักเข้าปากนะคะ แต่ว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาใช้ทำกันจะเป็นโลหะราคาแพงค่ะ ดังนั้นมันก็เลยจะนิยมกันอยู่แค่ในหมู่ชนชั้นสูงนะคะ ส่วนคนธรรมดาก็ใช้มือกินกันต่อไปค่ะ อุปกรณ์กินอาหารชนิดต่อมาเนี่ยนะคะก็คือมีดค่ะ ซึ่งเขาสันนิษฐานว่ามีดเนี่ยอาจจะเกิดก่อนช้อนด้วยนะคะ เพราะว่ามีดมันคืออุปกรณ์ที่เราเอาไว้ตัดเอาไว้หั่นเอาไว้แบ่งเนื้อใช่ไหมดังนั้นเขาน่าจะเอามาสำหรับการเตรียมอาหารค่ะ ซึ่งก็น่าจะเกิดมาตั้งแต่สมัยแบบยุคหินกลางแล้วนะคะ ทุกคนเรียกได้ว่าเกิดมานานมากๆแล้วค่ะ เขาก็จะว่ากันว่ามีดช้อนแล้วก็พวกจานชามพวกนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์การกินอาหารที่เกิดขึ้นแรกๆค่ะ ส่วนส้อมเนี่ยนะคะเชื่อว่าเป็นอุปกรณ์ที่เกิดขึ้นในยุคสมัยกรีกโบราณค่ะ แต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เอาไว้สำหรับตั้งบนโต๊ะอาหารเพื่อจิ้มอาหารเข้าปากแบบที่เราใช้ทุกวันนี้นะคะ ส้อมในสมัยโบราณเนี่ยจะมีแค่สองซี่เท่านั้นค่ะ และเขานิยมเอาไว้จิ้มอาหารเพื่อเตรียมอาหารในครัวต่างหาก ก่อนที่ส้อมเนี่ยนะคะจะแพร่ไปที่ตะวันออกกลาง แล้วเขาก็ไปหดขนาดเล็กลงให้กลายเป็นส้อมจิ้มอาหารเข้าปาก แล้วมันค่อยแพร่กลับมาที่ยุโรปอีกครั้งในช่วงศตวรรษที่ สิบถึงสิบสาม ค่ะ แล้วชาวยุโรปนี่แหละก็เป็นคนทำให้ส้อมโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ ซึ่งในช่วงศตวรรษที่ สิบถึงสิบสาม นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ช้อนส้อมแล้วก็มีดได้มาอยู่รวมกันเป็นชุดนะคะสำหรับชาวตะวันตกเนี่ยเขาบอกว่าแต่ละชิ้นก็มีวัตถุประสงค์ในการใช้ที่แตกต่างกันเนาะ ช้อนเอาไว้ตักน้ำแกงเอาไว้ตักของเข้าปาก ส้อมเอาไว้จิ้มอาหารเข้าปาก หรือถ้าเป็นสำหรับชาวไทยเราบางทีเราก็ใช้ดันอาหารเข้าช้อนเหมือนกันนะคะ ส่วนมีดเนี่ยใช้ตัดอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะและในเวลาต่อมาเนี่ยนะคะ ชาวยุโรปเขาก็มีการพัฒนาช้อนส้อมมีดให้ชุดใหญ่กว่าเดิมค่ะ น้องๆจะเห็นในภาพนะคะว่าโอ้โห ช้อนส้อมมีดอย่างเดียวเนี่ยไม่พอแล้วนะคะ ต้องมีช้อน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 ส้อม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 มีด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 และแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีวิธีการใช้งานที่แตกต่างกันไปอีกค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รู้จักอุปกรณ์การกินอาหารของชาวตะวันตกแล้วใช่ไหมคะ ในขณะที่ชาวตะวันออกเราเนี่ยมีเอกลักษณ์การกินอาหารมากๆอยู่อย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือตะเกียบนั่นเอง เจ้าไม้สองข้างเนี่ยนะคะที่ใช้คีบอาหารเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเราใช้กันมานานมากๆแล้วค่ะ น่าจะมีนานถึง สามพัน ถึง สี่พัน ปีด้วยกันนะคะ แล้วก็จะนิยมมากๆในประเทศจีน เกาหลี แล้วก็ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งในสมัยโบราณเนี่ยนะคะ คนในราชวงศ์โดยเฉพาะราชวงศ์จีนเนี่ยก็จะนิยมใช้ตะเกียบทำจากงาช้างค่ะ ในขณะที่ชาวบ้านเนี่ยจะใช้ตะเกียบทำจากไม้ไผ่นะคะ ถึงแม้ว่าชาวตะวันตกเนี่ยเขาจะใช้มีดใช้ส้อมใช้ช้อนกันเนี่ยนะคะ รวมถึงชาวเอเชียบางส่วนเนี่ยหันมาใช้ตามตะวันตก แต่ตะเกียบเนี่ยก็ยังเป็นอุปกรณ์การกินอาหารที่ชาวเอเชียเรานิยมใช้กันมากๆค่ะ ดังนั้นเราถือได้เลยนะคะว่าตะเกียบเนี่ยเป็นเอกลักษณ์การกินอาหารของชาวเอเชียค่ะ อาหารที่ฉันทำหม้อนี้ช่างหอมจริงๆเลยในที่สุดฉันก็คนอาหารได้ละ อืมกลิ่นอะไรเนี่ยหอมไปถึงตรงนู้นเลย ทำอาหารหม้อใหญ่เลยเหรอเนี่ย ใช่สิก็ตั้งแต่เธอให้เปลือกหอยมาเนี่ยฉันก็เอามาคนนู่นคนนี่แต่ก่อนเนี่ยไม่ติดก้นเลยไม่คนอะไรเลยเนี่ยอืมเก่งมากแต่ว่าวันเนี้ยฉันมีอะไรมาให้นายนี่เลยทัพพีขนาดใหญ่ขึ้นด้ามยาวขึ้นคนได้ถึงก้นหม้อเลยสะดวกสุดๆนายชอบแน่ๆอ่ะเอาไป อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ฉันเนี่ยลงทุนไปเอามาจากอีกเผ่าหนึ่งให้เลยนะไม่รู้ใครเขาคิดสุดยอดมากเลยเนี่ย โห คนได้ถึงก้นหม้อเลยอะสุดยอดอย่างนี้ต่อไปฉันทำอาหารอะไรก็ได้แล้วล่ะ ตอนนี้นะคะเราก็รู้จักอุปกรณ์การกินอาหารต่างๆแล้วแต่บอกเลยว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอุปกรณ์การกินอาหารเนี่ยยังมีอีกเพียบนะคะอย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้เราต้องไปดูกันก่อนว่าน้องๆเขาจะพาเราไปทำอะไรเกี่ยวกับอุปกรณ์การกินอาหารนะ อ่ะถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย
เคสเคส ทาดา เนี่ย พี่เห็นเคสเคสนะกวาดใบไม้เหนื่อยๆพี่ก็เลยซื้อขนมญี่ปุ่นมาฝาก มันคือขนมคาโตมัสไส้กล้วย
อาริกาโตเฮ้ นี่มันข้าวต้มมัดไส้กล้วยโถพี่แชมป์ไม่เป็นไรชอบเหมือนกันหิวพอดีเลยมากินกัน
โอเคนั่งเลยนั่งเลย ไงดึงมาเลย
ใครจะเอาซีกไหนเอาไปเลย
อือ เอาไหน
ฮึบ อืม
เป็นไง ขนมญี่ปุ่นพี่อร่อยไหม
นี่มันข้าวต้มมัดค่ะ อร่อยเนาะ ว่าแต่อันที่มันห่อขนมเนี่ย อืมคือใบไม้ใช่ไหม ใบไม้นี่ดีจังเอาไปห่อขนมได้ด้วย
ใช่เลยเคสเคส จริงๆอ่ะมันมีอีกหลายอย่างเลยนะที่สามารถเอามาห่อได้ด้วย อย่างข้าวเหนียวหมูหรือขนมโบราณโบราณก็สามารถเอามาใส่ได้เหมือนกัน
แต่หนูว่านะ เอามาลองพวกน้ำซุปน้ำแกงคงไม่ได้หรอกหกหมดอดกินพอดีเนาะ
แน่ใจเหรอเคสเคส เคสเคสเชื่อไหม ว่าใบไม้พวกเนี้ยสามารถเอามาใส่น้ำซุปน้ำแกงได้ด้วย
ฮะจริงเหรอคะมันไม่หกหมดเหรอ
ไม่หกเลยแถมใช้ได้ดีด้วย มาตามพี่มาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าเขาทำกันยังไง อย่าลืมเอาใบไม้ในตะกร้าไปด้วย
รอได้สิพี่แชมป์เอาเอาใบไม้เหรอ เอาอะไรก็ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์นะครับ
หนูเคทเคทค่ะ
ค่ะ ส่วนอาจารย์ชื่อนงรักนะคะ
คือผมได้ยินข่าวมาว่าที่สามารถเปลี่ยนใบไม้มาเป็นจานชามได้เหรอครับ
ใช่แล้ว ที่นี่มีเครื่องทำจานชามใบไม้นะคะ
แล้วใบไม้ที่ผมเตรียมมาอย่างนี้ครับ มันใช้ได้ไหมครับ
เอ๊ะ ถ้าเป็นใบไม้อย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วใบไม้แห้งเนี่ย ถ้าเป็นใบใหญ่ๆ บางชนิดทำได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย เราต้องเอามาเรียงกันมากอะค่ะ จะเสียเวลา แล้ว แล้วก็ถ้ามันแห้งจนกรอบแตก เราก็จะไม่นิยมเอามาทำ ส่วนที่เหมาะนะคะ ก็น่าจะเป็นใบสด ใบสด เพราะว่าใบสดเนี่ยจะหาง่ายนะคะ อย่างกับที่อาจารย์ถืออยู่เนี้ย เห็นไหมคะ ทราบไหมคะว่าเป็นใบอะไร
ใบกล้วยเหรอคะ
ให้ดู ใช่แล้วใบกล้วย แต่ว่าคนไทยเรียกว่าใบตองนะคะ ใบตองเนี่ยหาได้ง่ายในประเทศไทย
อาจารย์นงลักษณ์อธิบายว่าใบไม้ที่จะเอามาทำจานชามได้นั้นมีหลายใบ แต่หลักๆแล้วจะต้องเป็นใบไม้ที่มีความแข็งแรงอย่างพวกใบตอง กาบกล้วย ใบบัว และใบสัก แต่ก็ต้องระวัง ใบที่มีแกนกลางใหญ่ๆ อย่างใบสักใบนี้ เพราะแกนใบที่ใหญ่เกินไป จะทำให้เวลาที่เอาไปทำจานชามจะเกิดเป็นรูรั่วซึมได้
ทีนี้ตอนนี้เรารู้จักประเภทของใบไม้ที่จะมานำมาทำถ้วยแล้วนะคะ น้องๆพร้อมที่จะทำถ้วยกันหรือยังคะตอนนี้
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำถ้วยใบไม้กันเลยนะคะ
ค่ะ
อาจารย์นงลักษณ์ให้พวกเราช่วยกันตัดแกนของใบออก ให้เหลือแต่ใบเปล่าๆ แล้วเอามาวางทับกันแบบนี้
แบบนี้เป็นรูป อ่า ไขว้กันแบบนี้นะคะใช้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาใบตองมาวาง
จากนั้นก็นำใบตองมาวางขวางเส้นใยของใบสัก แล้วพลิกอีกด้าน วางใบตองไว้แบบเดียวกัน ก็จะทำให้เป็นจานชามที่ใส่น้ำได้ดีขึ้น
เอออาจารย์ครับ ทำไมถึงคิดวิธีการทำจานชามจากใบไม้เหรอครับ
เอ่อ น้องๆคิดว่าถ้าเราใช้จานชามจากถ้วยพลาสติกและโฟมเนี่ย จะ มันจะเป็นยังไงเอ่ย
ก็จะเอาไปเผาหรือว่ากลบดินค่ะ
อื
อาจจะเป็นมลพิษก็ได้
ม ใช่แล้วนะคะ ถ้าเราเอาไปเผาเนี่ยมันจะเป็นมลพิษ แล้วถ้าเราไปฝังล่ะคะ คิดว่ามันจะย่อยไหม
ย่อยแต่นานมาก
ใช่ค่ะ มันจะย่อยนานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้วยใบไม้เนี่ยค่ะ ที่อาจารย์คิดเนี่ย ก็เพื่อให้มันย่อยสลายง่าย
อาจารย์นงลักษณ์เล่าเหตุผลที่ทำจานชามใบไม้พวกนี้ขึ้นมาว่า แม้กล่องพลาสติกและกล่องโฟมบางส่วนจะนำไปรีไซเคิลได้แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเผาทิ้ง หรือกลบลงดินเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมแต่ถ้าเป็นจานชามจากใบไม้แล้วก็จะย่อยสลายได้ง่ายมากแถมไม่มีพิษกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะ แล้วที่เจ๋งกว่านี้ก็คือทั้งเศษอาหารทั้งใบไม้หลังจากเราใส่อาหารแล้วก็ยังนำไปทำเป็นปุ๋ยชั้นดีได้อีกด้วย
เออพอเราทำเสร็จอย่างนี้แล้วเหรอครับ ต้องทำไงต่อครับ
เราก็จะแบบเอาไปเข้าเครื่องที่อาจารย์เป็นคนคิดเนาะ
ค่ะ
อาจารย์นงลักษณ์ให้เรานำใบไม้ที่วางซ้อนกันใส่ไปในเครื่องขึ้นรูปจานชามที่พอกดเครื่องลงมาความร้อนก็จะทำให้ใบไม้ออกมาเป็นจานชามแบบนี้ หลังจากขึ้นรูปเป็นชามได้แล้วทีนี้ก็ตัดใบส่วนเกินออกก็จะได้จานชามที่พร้อมใช้งานแล้ว นอกจากนี้อาจารย์นงลักษณ์ยังบอกอีกว่าจานชามใบไม้พวกนี้นอกจากจะช่วยให้คนหันมาปลูกต้นไม้กันเยอะขึ้นเพื่อเอามาทำจานชามแล้วก็ยังทำให้คนมีรายได้จากการขายและส่งออกจานชามพวกนี้ด้วยนะสุดยอดเลย
ฮะ เป็นไงล่ะเคสเคสที่บอกแล้วว่าใบไม้อะสามารถเอามาใส่น้ำซุปน้ำแกง แถมเอามาใส่ของหวานที่เป็นน้ำน้ำได้ด้วย
ค่ะเชื่อแล้วค่ะแถมยังไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ย่อยสลายง่ายแล้วก็เป็นปุ๋ยได้ด้วยเจ๋งสุดๆไปเลย
เนอะ
แต่แหม หนูว่านะพี่แชมป์อ่ะอาจจะไม่ได้ทดสอบจานชามใบไม้จริงๆหรอกพี่แชมป์หิวหรือเปล่า
พี่ทดสอบจริงๆ หมายถึงทดสอบความอร่อยอะ
อ๋อ
มา
ว่าแล้วเชียวมีแต่ของที่พี่พี่แชมป์ชอบทั้งนั้นเลย
มารีบกินกันมามาเร็วๆ
เอาล่ะน้องๆถึงเวลาสนุกคิดกับปริศนาภาษาพี่วิวแล้ว เมื่อกี้เนี่ยนะคะเรารู้เรื่องอุปกรณ์การกินข้าวกันไปเต็มเลยว่าแต่คำถามข้อแรกของพี่วิวเนี่ยถามว่าน้องๆรู้ไหมเอ่ยสมัยก่อนคนไทยเราใช้อะไรในการกินอาหารระหว่าง หนึ่ง ช้อนเหล็ก สอง ตะเกียบ สาม มือ คำตอบคือใช้มือค่ะ คนไทยสมัยก่อนใช้มือในการกินข้าว หรือที่เราเรียกว่าการเปิบค่ะ วิธีการเปิบอาหารด้วยมือของคนทั่วไปก็คือการใช้มือตะล่อมอาหารมารวมเป็นคำ เน้นอาหารคำนั้นให้อยู่ภายในอุ้งนิ้วก่อนเอาเข้าปากค่ะ การกินข้าวร่วมกันของคนไทยสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ เพราะว่าเขาจะมานั่งล้อมวงกินกันนะคะ แล้วก็พูดคุยกันไประหว่างที่กินข้าวค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนไทยเราจะใช้มือกินอาหารตลอดไปนะคะ ดังนั้นคำถามข้อถัดไปของพี่วิวถามว่าคนไทยเราเริ่มใช้ช้อนคู่กับส้อมในการกินอาหารในสมัยรัชกาลใดระหว่าง หนึ่ง รัชกาลที่สอง สอง รัชกาลที่สาม สาม รัชกาลที่สี่ คำตอบก็คือรัชกาลที่สี่ค่ะแต่เดิมคนไทยใช้มือกินอาหาร มีการใช้ช้อนสั้นหรือช้อนกลางเพื่อตักน้ำแกง น้ำซุปต่างๆบ้าง แต่สิ่งที่แปลกใหม่เลยก็คือการใช้ช้อนกับส้อมคู่กัน ซึ่งจะมาเริ่มจริงๆในสมัยรัชกาลที่สี่ ที่มีการรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา จากนั้นการใช้ช้อนส้อมในวังก็แพร่มาสู่ประชาชนทั่วไป จนเราใช้กันมาถึงปัจจุบันนี้นี่แหละค่ะ แต่ละชาติเนี่ยก็จะมีมารยาทแล้วก็วิธีการกินอาหารที่แตกต่างกันไปในแต่ละชาติแต่ละวัฒนธรรมใช่ไหมคะ อย่างไทยเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะบอกพวกเราตลอดเลยนะว่าอย่าร้องเพลงตอนกินอาหารนะ ซึ่งชาติอื่นเขาก็มีของเขาเหมือนกันค่ะ เรามาดูของชาติอื่นกันดีกว่า คำถามข้อนี้ของพี่วิวถามว่าในประเทศจีนในวัฒนธรรมจีนเนี่ยการเรอบนโต๊ะอาหารดีหรือไม่ดีระหว่าง หนึ่ง ดี สอง ไม่ดี คำตอบคือดีค่ะ เพราะว่าการเรอถือเป็นการให้เกียรติคนที่ทำอาหาร และเป็นการชื่นชมว่าอาหารจานนั้นอร่อย เอาล่ะ ตอนนี้เราดูวัฒนธรรมจีนกันแล้ว มาดูที่วัฒนธรรมญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่าค่ะ คำถามของพี่วิวข้อนี้ถามว่า ข้อใดถือเป็นมารยาทที่ถูกต้องในการใช้ตะเกียบของคนญี่ปุ่น ระหว่าง หนึ่ง ปักตะเกียบไว้บนข้าว สอง วางตะเกียบไว้บนที่พักตะเกียบ และ สาม เอาตะเกียบวางพาดบนชาม คำตอบคือ วางตะเกียบบนที่พักตะเกียบค่ะสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยมารยาทในการใช้ตะเกียบมีอยู่หลายข้อด้วยกัน เช่น ห้ามใช้ตะเกียบจิ้มแทนการคีบ และห้ามใช้ตะเกียบคุ้ยอาหารในจานรวม จะถือว่าไม่มีมารยาทนะคะ นอกจากนี้ยังห้ามดูดแล้วก็ห้ามไขว้ตะเกียบ เพราะถือว่าเสียมารยาทแล้วก็จะเป็นการไม่เคารพคนที่ร่วมโต๊ะด้วยค่ะ และที่ร้ายแรงที่สุดก็คือ ห้ามปักตะเกียบลงบนอาหาร เพราะจะมีลักษณะเหมือนกับการปักธูปให้อาหารกับคนตายค่ะ ดังนั้นทางที่ดีเนี่ยนะคะ ควรจะวางตะเกียบไว้บนที่พักตะเกียบค่ะ เพราะการวางพาดบนชามเนี่ยจะเป็นในในสื่อว่าอาหารไม่ถูกปากนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นต่อว่าพ่อครัวเอาค่ะ แม่น้องๆเรื่องราวเกี่ยวกับอุปกรณ์การกินอาหารนี่น่าสนใจจริงๆนะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวใกล้ปากที่บางทีเราก็ไม่ได้รู้รายละเอียดเลยค่ะแต่น่าเสียดายมากๆนะคะที่เวลาของเราในสัปดาห์นี้หมดลงแล้วค่ะอย่างไรก็ตามไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าก่อนจากกันไปพี่วิวมีคำถามมาถามน้องๆเช่นเคยนะคะคำถามของพี่วิวในสัปดาห์นี้ถามว่า น้องๆจำได้ไหมเอ่ยว่าคนในราชวงศ์จีนสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ตะเกียบทำจากวัสดุอะไรเอ่ย อ่าถ้าใครตอบได้นะคะรีบเข้าไปที่ Facebook Fanpage สังคมสนุกคิดแล้วไปตอบเลยค่ะเพราะว่าพี่วิวมีของรางวัลน่ารักน่ารักแบบนี้มาแจกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ